รองแม่ทัพภาคที่ สาม ตรวจเยี่ยมการส่งเสริมการเรียนรู้ในห้องเรียนของทหารกองประจำการสังกัดกองร้อยฝึกรบพิเศษที่ สาม ช่วยติดอาวุธทางปัญญาเพื่อเพิ่มศักยภาพสามารถนำไปปรับใช้ในการประกอบอาชีพที่มั่นคงภายหลังจากปลดประจำการ ที่ค่ายฝึกการรบพิเศษประตูผาจังหวัดลำปางพลตรีนฤทธิ์ถาวรวงศ์รองแม่ทัพภาคที่ สาม ได้ไปเยี่ยมชมการเรียนการสอนของนักศึกษาซึ่งเป็นทหารกองประจำการสังกัดหน่วยขึ้นตรงกองทัพภาคที่ สาม กองร้อยฝึกรบพิเศษที่ สาม โดยมีคุณครูจากสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางเป็นวิทยากรมาให้ความรู้ ทั้งนี้เป็นไปตามนโยบายของกองทัพบกที่ให้ส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับน้องๆทหารกองประจำการให้ได้รับการศึกษาสูงขึ้นจากเดิมหนึ่งระดับโดยจัดให้มีการเรียนแบบกศนหรือการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยเพื่อช่วยติดอาวุธทางปัญญาให้กับทหารกองประจำการที่ยังไม่จบการศึกษาในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานเพื่อที่ว่าเมื่อปลดประจำการไปแล้วจะสามารถไปเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นรวมทั้งนำความรู้ที่ได้รับไปประกอบอาชีพสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวพัฒนาถิ่นฐานบ้านเกิดที่ตนเองอาศัยอยู่